ต่อไป นะ เรา ได้ความและ และ ได้ ยังเป็นตัว ครับ ในเรื่องของการ เอ่อพิจารณาการ การ การ สามารถดำเนินการได้ในเรื่องของให้เรียนคอย ในการ ในการเป็นเป็นศึกษาแล้วก็ นี่ก็ขอให้ช่วยกันเป็นผู้พิจารณาด้วยนะครับ
อ้าว ของใคร นึกว่าของลูก
สวัสดีนะคะ สวัสดี ท่านผู้ชมที่กำลังอยู่ในไลฟ์ตอนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้แอดก็จะพามาดูกระบะนะคะที่เป็นของ Mitsubishi นะคะว่าเรามีคันไหนบ้างราคา เท่าไหร่กันบ้างนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนๆแอดก็จะพาดูเป็นรุ่นๆไปเนาะไล่มาจากพวกโตโยต้าแล้วก็ฟอร์ดเดี๋ยววันนี้เรามาดูมิตซูกันนะคะว่ามีมีคันไหนบ้างผ่อนเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันสีขาวกันเลยนะคะ เป็น ขาว แบบเตี้ยคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันก่อนนะคะ Mitsubishi ที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะเป็นแคป แต่แคปเปิดไม่ได้นะคะคันนี้ มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะที่เฮียลงไว้ให้ คันนี้เป็นปีสองพันสิบสี่ อ่า รอบๆนะคะ สำหรับคันนี้ราคาผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ หกพัน กลางๆ ไททันปีสิบสี่นะคะกระบะผ่อน พันเท่า ค่ะใจ ได้ ตัวต่อไปสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ New Titan ตัวใหม่นะคะ รอบๆภายนอกดูใหม่มากนะคะ สีดำคันนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะ ปีสองพันสิบแปด เกียร์ของเราก็เหมือนเดิมค่ะแม็กใหม่ยางใหม่หนึ่งชุดค่ะ ถ้าลูกค้าที่คอยติดตามเพจของ คิงคองบิ๊กคาร์ อยู่บ่อยๆเดือนโปรโมอ่าเดือนนี้นะคะโปรโมชั่นของเราก็จะเป็น อ่าโปรประชดโควิดนะคะลดให้ทุกคันนะคะราคา สองหมื่น บาทจากป้ายนะคะแล้วก็แถมฟรีผ่อนค่างวดให้อีกหนึ่งงวดนะคะ สำหรับใครที่มาออกรถกับเราในเดือนนี้นะคะคุ้มมากค่ะโปรโมชั่นก็จะหมดสิ้นเดือนนี้เท่านั้นเหลืออีกแค่สิบวันก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ รีบๆหน่อยนะคะเตรียมเอกสารนะคะใครที่เอกสารครบแล้วก็ไม่ต้องจองเข้ามาเซ็นสัญญากับเราได้เลย สีดำคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน นะคะ แปดพัน นิดๆ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกัน ด้านหน้าของแอดนี่เลยนะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะตัวสูงนะคะ รอบๆก็สวยงามนะคะคันนี้เดิมๆนะคะเดิมทั้งคันเลย สำหรับสีขาวคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เรทผ่อนก็จะอยู่ช่วง แปดพัน นิดๆน้อยๆเท่านั้น แถมประกันเช่นเคยนะคะแล้วก็ค่าดำเนินการนะคะฟรีหมดทุกอย่างนะคะค่าจัดค่าโอนพรบภาษีนะคะลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะคะถ้าสำหรับลูกค้าที่เครดิตไม่เสียนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถ เอกสารครบเข้ามาหาเราเลยค่ะ ไปค่ะเหลืออีกหนึ่งคัน มิตซูที่เต็นท์ตอนนี้นะคะที่คิงคองบิ๊กคาร์ที่เป็นกระบะก็จะมีอยู่สี่คัน คันนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะสีเทาคันนี้ปีสิบสาม คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่หกพัน หกพันต้นๆเท่านั้นนะคะลูกค้า สำหรับใครที่ชอบมิตซูนะคะบิชิ ไททัน สำหรับกระบะก็มี แอดเอามาดูเอามาให้ดูในไลฟ์กันครบแล้วนะคะสี่คันเดี๋ยวจะแถมเป็นของเก๋ง เก๋งของมิตซูก็จะมี Mitsubishi แอททราสีแดง สีแดงคันนี้ผ่อนอยู่ ห้าพัน เองค่ะ มีใครสนใจบ้างเอ่ย เป็นรถปีใหม่มากนะคะคันนี้มันปีสองพันสิบแปดไม่วิ่งน้อยมาก ไม่วิ่งอยู่แค่หมื่นกว่าโลเองค่ะสำหรับคันนี้ Mitsubishi แอททรา แถมให้อีกหนึ่งคันนะคะเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันมานี้เฮียได้ไลฟ์สดไปแล้วนะคะสำหรับรถเข้าใหม่ คันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Lancer นะคะ อี เอ็กซ์ เป็นตัว จี แอล เอส นะคะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี คันนี้ก็ผ่อนอยู่ช่วง ห้าพัน นะคะประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ไม่เกิน ห้าพันสองร้อย สำหรับ Mitsubishi ปี สองพันสิบสาม Lancer ก็ วันนี้แอดก็พาดูของมิตซูไปก่อนนะคะ วันพฤหัส เดี๋ยวแอดจะพามาดู เป็นอีซูซุแล้วกันค่ะ สำหรับวันพฤหัสประมาณอ่าเกือบเกือบห้าโมงนะคะ ฝากอ่า ลูกเพจนะคะช่วยติดตามกันด้วยเดี๋ยวรอบหน้าแอดจะพาไปดูอีซูซุกัน ว่ามีคันไหนตัวไหนบ้างแล้วก็รถเข้าใหม่ นะคะ สำหรับวันนี้แอดก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เพจ คิงคองบิ๊กคาร์ ของเราเดี๋ยววันพฤหัสหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ